สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะของเทสกาแฟและยา ลดความอ้วนนะคะ อาการบอกเลยว่าทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงมาก แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่เราเนี่ย ปลื้มในแบรนด์ของเรามากนะคะเฮ้ยมันจึ้งมากเรารู้สึกได้เลยว่าเห็นผลตั้งแต่เริ่มทานนะคะ อาการเนี่ย คุมหิวได้นาน เฮ้ยจากหน้าท้องที่ว่า เออไม่ใช่หน้าท้องดิไอไอพุงมาน้อยพุงมันเริ่มยื่นเริ่มอะไรนะคะมันก็จะมีความแบบว่า ยุบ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 ลงมานะคะ เราอะจะเห็นผลช้านิดหนึ่งตัวเรานะคะเรารู้สึกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแต่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นเพราะเป็นคนที่ไม่ไม่ได้อ้วนเพลนะคะไม่ได้อ้วนแบบจนคนอื่นมองออกว่าเป็นคนที่แบบว่าอ้วนนะคะจะเห็นรอยตรงนี้ป่ะ เพราะว่าตอนนั้นอะตอนตอนที่เริ่มออกใหม่ๆแต่ตอนที่เริ่มทานใหม่ๆอะแล้วมันจะรู้สึกแบบว่าเออตึงๆแต่ตอนนี้มันจะมีความแบบเป็น เป็นย่นย่นลงมานะคะนี่ก็คือแบบว่าเออเออพูดง่ายๆหนังเหี่ยวเนาะเออนั่นแหละ เฮ้ยได้ผลนะมันจึ้งมากมันจึ้ง ต่อไปก็ต้องปั้นดากแล้วนะเนี่ยเพราะว่าดากก็จะลดนมก็จะลดก็จะแบบว่า เอ่อออกกำลังกายเสริมไปนะคะเสริมในส่วนที่เราขาดนะคะ วันที่ห้าอืม บอกตรงๆเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าเราอะ ทานวันละสองซอง พัว อันนี้ก็คือจึ้งมากที่เราที่เราทานหนึ่งซองเนี่ยเพราะเราต้องการเทสว่าสินค้าเราโอเคไหมสำหรับหนึ่งซองกับหนึ่งเม็ดนะคะ แต่ถ้ามันจึ้งมันโอเคแต่สำหรับคนที่แบบว่าอยากแบบ เร็วๆเร็วๆเร็ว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 นี่จัดไปเลยสองซองแต่ว่ายาก็หนึ่งเม็ดเหมือนเดิมนะเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักเราต้อง balance กับยานะคะ จะทานสองก็ได้สำหรับคนที่ดื้อยานะดื้อนะคะสำหรับคนที่ดื้อยา พอน้ำหนักลดปุ๊บนะคะ หน้ามันก็จะแหลมจะเรียวจะจะแหลมอย่างเงี้ย เห็นนะ เดี๋ยวก็ต้องพึ่งโบท็อกซ์แล้วทีเนี้ย เป็นคนที่มีพุงมาตั้งแต่เกิดนะคะ ความเป็นสะดือเนี่ยก็จะมีความแบบว่ากลมๆ <laughs> มันไม่ได้แบบว่าเหมือนคนอื่นเขาที่แบบ เอ่อเป็นลีลีสวยๆนะคะมันไม่มีนะคะ เห็นปะไหปลาลงปลาก็จะโผล่ขึ้นมานะคะแต่คนเป็นคนมีแขนมีมี เอาง่ายๆเนาะตั้งแต่เด็กทำงานมาก็เป็นคนมีกล้ามแขนมา ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ย่า เพื่อนๆคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ สินค้าคือต้องการให้เราต้องการเทสไปด้วยกันแล้วก็ต้องการบอกว่าสินค้าเราเป็นยังไงอะไรยังไงนี่ก็คือแบบว่าที่เราทำวันนี้นะคะวันต่อต่อไปสามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะว่าเราเทสจากตัวเราจริงๆอะไรจริงๆนะคะอันนี้คือข้อดีว่าทำไมเราถึงต้องทำ เทสทุกวันแล้วก็โชว์ทุกวันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้ อย่า อ้าหลอน <laughs> ฮ้อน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  เมื่อวานเราว่าจะไปงานเอ่อมันเป็นงานอะไรอะงานเอ่อวันคริสต์มาสในเมืองนะคะ แต่ฝนตกแบบไม่ลืมหูลืมตาวันนี้ฝนก็ตกนี่เพิ่งหยุดตกว่าจะไปวิ่งเหยาะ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 ข้างนอกวิ่งอ่อยผู้ชายนั่นแหละเออนั่นแหละ แต่ก็ ว่าว่าจะออกไปอยู่ตอนนี้มันเริ่มเบาๆแล้ว เพื่อนๆค่ะ cardio นี่ก็อย่าลืมนะ จะอะไรก็แล้วแต่อยากสุขภาพดีไปด้วยกันนี่ก็ ทานสิ่งของพวกนี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะเป็นตัวช่วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้หุ่นกระชับ firm สวย แนะนำเหอะห้านาทีสิบนาทีมีค่านะคะออกกำลังกายอันนี้อะอย่างเราจะเราเราจะพูดปัญหาให้ฟังว่าทำไมถึงต้องออกนะคะ ช่วงหน้า summer ช่วงหน้าหน้าร้อนของที่นี่นะคะ แฟน ไปเช่าสวนให้ สวนนี่ก็คือคือเราต้องยกใหม่หมดขนดงขนดินไปซื้อดินมา ทำงานหนักมากนะคะ เราก็แบบว่าเฮ้ยกระดุงกระดูกเริ่มจะแบบมีความก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะพอวัยพอเข้าสู่ เอ่อมีอายุเข้าไปมันก็เนาะ แล้ว ถามว่าลดน้ำหนักลดไหมเฮ้ยเราทำงานอย่างนั้นนะคะน้ำหนักลด น้ำหนักลดลงแต่ก็กินเยอะเหมือนกันกินนี่ก็คือปิ้งย่างปิ้งย่างที่มีแต่มัน เนาะ แต่น้ำหนักก็ลด แล้วเราไปนั่งนะคะ ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะ เราไปนั่ง ไปจิ้มผักอะ เบี้ยผักอะเบี้ยผักนี่ก็คือเอ่อผักต้นผักเล็กๆอะเนาะต้นผักเล็กๆอะเบี้ยผักเล็กๆอะ เราก็เอาไปจิ้ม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 แต่ไอ้คำที่ว่าเราไปจิ้มเนี่ย เราไปจิ้มเราก็ไปนั่งยองๆใช่ปะนั่งยองๆอย่างนี้ หัวเข่าค่ะหัวเข่าเกิดปัญหานะคะทุกวันนี้เราก็ยังมีที่ เหมือน อ่าใส่หัวเข่าอะเนาะเวลาเราเราขยับอย่างเงี้ยเนาะ มันมันต้องมีนะคะแล้วเราไปได้ยายี่ห้อหนึ่งมา เป็น ต้องเอามาโชว์ปะเนี่ย ต้องโชว์เนาะ โชว์เลย เราก็โชว์ไปเรื่อย อ่ะโชว์เลย โชว์ไปดื่มไปดีกว่านะ จริงๆอ่ะใครใครที่สรรหาอะไรให้ตัวเองนะคะเพื่อสุขภาพเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะมันเป็นเรื่องดีนะ ผู้หญิงอะอย่าหยุดสวยนะคะทุกอย่าง อันนี้ยี่ห้อแบรนด์นี้นะคะเราก็แค่มาแนะนำ เห็นบอ สำหรับกระดูกนะคะสำหรับกระดูกเฮ้ยทีแรกมันห้าพันห้าพันอ่า เอ่อคอลลาเจนนะเป็นคอลลาเจนห้าห้าหมื่น เออห้าพันว่ะ ห้าพัน ดีสำหรับข้อกระดูกอะไรประมาณนี้นะคะ เรากินมาอยู่นี้เข้าเดือนที่สองแล้วนะคะ เฮ้ย เอาตรงได้ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนนั้นอะเวลาลุกอะเราขยับอย่างนี้เลยนะคือคือคือเราเราแบบเราลุกขึ้นไม่ได้เราต้องพยุงอย่างอื่นทุกวันนี้นะคะสควอตก็ได้นะคะเราสโอ้ยด่า แทงประตูสควอตก็ได้อะไรก็ได้ออกแล้วไม่ไม่ไม่เจ็บแล้วเวลาเราขยับไม่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะคะแต่อันนี้คือเพิ่งได้ลองเพิ่งได้ลองกล่องแรกนะคะ ส่วนอันนี้ คอลลาเจนนะคะคอลลาเจน สำหรับ ผม ผิวนะคะแล้วก็เล็บเล็บ อ่ะ อันนี้ที่ต่อเล็บเนี่ยเพราะว่าเมื่อเมื่อก่อนอะพอเล็บยาวมานิดนึงก็คือฉีกขาดแค่ล้างจานนะเล็บฉีกขาดเลย ไม่มีเล็บเล็บไม่เคยยาวนะคะเล็บไม่เคยยาวแล้วก็ เปราะบางง่ายนี่ขนาดเกาหัวก็คือเกาหัวก็คือไอ้ไอ้ โดนเส้นผมมันก็ยังขาดอะเล็บขาดนะคะคือความเปราะบางของเล็บผมนี่แต่ผมนี่เป็นคนผมผมหายแล้วป่ะเห็นป่ะเห็นผมผมจริงนะเนี่ย แต่ผมก็มียิ่งผมยาวมันก็จะมีความหลุดร่วงเวลาเรามัดเวลาเราอะไรนะคะ เนี่ยเห็นป่ะ รักตัวเองอะซื้อให้ตัวเองนะแนะนำ เออ แล้วมา วันแล้วเราจะมาดูกันนะคะเอาให้ครบอาทิตย์ละกันเนาะเราจะมาชั่งน้ำหนักกันว่ายาเราได้ผลไหม นะคะเพื่อนๆฝากด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะว่าสินค้าดีสินค้าไอเนี่ยเราจะ ผลิตเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดนะคะเอาตัวเองเป็นหลักนะคะเอาตัวเองเอา ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้เป็นหลักนะคะของดีมันต้องมาจากเจ้าของแบรนด์เลยนะคะต้องลองนะคะเราก็จะหุ่นสวยไปด้วยกัน อืมเฮ้ย รสชาตินี่มันฟินมาก